Vlad and Niki.
อรุณสวัสดิ์นักเรียน วันนี้เรามีเพื่อนใหม่
ฮะ เฮ้หวัดดี ฉันชื่อคริส
ไปหาที่นั่งเถอะ
โอเคฮะ อี สมุดโน้ตของเธอดูดีจังเลย ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ยดูนี่สิ ฮะเฮ้ย
Science.
นำเสนอโครงการวิทยาศาสตร์ของเธอซะ โอ้ นั่นอะไรน่ะ
เจ้านี่ก็คือหุ่นจำลองร่างกายอวัยวะของคนเราฮะ
แสดงลำไส้ให้เราดูสิ
อ๋อได้เลยครับ
โอ้อะไรคือท้องล่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะ เรียบร้อยครับผมคนรวยฉลาดอยู่แล้วล่ะ
เอาละไหมเธอผิดไปหมดเลย
เฮ้ย
ใครต่อ
หนูค่ะหนู
ว้าวอะไรนะอารีนา
เจ้านี่ก็คือภูเขาไฟลาวาค่ะ
โอเคอารีนาน่าประทับใจ
เอ๊ะทำไมมันถึงไม่ปะทุล่ะ
โอ้ บางทีอาจจะลาวาน้อยกว่านี้หน่อยครั้งต่อไป
โอเคค่ะ
โอเคคริสตาเธอ
โอเคครับนี่ครับ
ว้าว
เจ้านี่ก็คือวัฏจักรของน้ำฮะ
มันทำงานยังไง
ดูสิครับมันเป็นน้ำอยู่ดีๆแล้วมันก็ระเหยด้วยพลังของแสงอาทิตย์จนก่อเกิดกลายเป็นเมฆ
เกิดอะไรขึ้นกับเมฆ
มันเรียกว่าน้ำฝนนะฮะตกลงมาเป็นน้ำครับ
เยี่ยมเลยคริส มันเป็นงานที่มหัศจรรย์ขอบคุณเธอมากๆ
ครับ
ดีมากเด็กๆสำหรับโครงการของเธอนั่นคือทั้งหมดของวันนี้
เฮ้ยทุกคนมีใครอยากจะมาเล่นกับฉันนะเปล่าทีนะแต่ว่าฉันยุ่งนี่นายไปเล่นกับฉันไหมอ๋อได้เลยไปเล่นบาสเกตบอลได้เลยจะไหม เฮ้ย คุณลุงฮะคุณลุงฮะสวัสดีฮะ
โอ้คริสไง วันของเธอเป็นไงบ้าง
ทุกคนมีสมุดแล้วก็ปากกาสวยๆทั้งนั้นเลยฮะผมอยากมีมั่ง
ขอโทษนะคริสเราไม่มีเงินมากพอและฉันต้องทำงาน
คุณลุงอ่ะ
English.
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์คริสสวัสด
ดี
ี
คริสดูนี่สิพ่อฉันซื้อมาใหม่แล้วก็นี่ด้วยโอ้คริสดูแหวนของฉันสิ ขอดูใกล้ๆหน่อยดิไม่ให้หรอก เอา
โอเคละเด็กๆมาเริ่มวิชาภาษาอังกฤษกันไมเคิลเริ่มจากเธอไปที่กระดาน
โอเคครับ
เอา marker ไปไหม คำของเธอไหมคือกระดาษ
รู้แล้ว เรียบร้อย
มันไม่ถูก
โถ่
อารีนาตาเธอ
ค่ะโอเค
โอเคอารีนาคำของเธอคือคุณหมอ
โอเคค่ะอ่าฮะ เรียบร้อยค่ะ
เอาล่ะอารีนามันไม่ถูก
โถ่เอ้ยใครจะสนล่ะ
โอเคคริสตาเธอ
ครับ
คำของเธอคือปริศนา
ฮัสโซ่ได้ฮะ
ดีมากคริสมันถูกต้อง
ขอบคุณครับคุณครู show off
ข้าภาษาอังกฤษจบแล้วเจอกันพรุ่งนี้บาย
คุณลุงฮะคุณลุงฮะดูสิฮะผมได้ A ด้วยฮะ
ว้าวคริส
แต่เพื่อนผมมันมีกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยผมอยากมีมั่งอะคุณลุง
ฉันไม่มีเงินซื้อมันคริสขอโทษด้วยและฉันมีงานต้องทำ
โธ่เฮ้ย
Mathematics.
โอเคเด็กๆสำหรับเธอและสำหรับเธอไหม
อ๋อแบบนี้ง่ายมากเลย
ได้เวลาแล้ว โอ้ เด็กๆหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วนะทำเสร็จพอดีเลย
มาดูกันคริสเธอควรได้
อะ
A บวก มาดูผลสอบของเธอกันเถอะโอ้ไม่มันว่างเปล่า
โอ้ย
ฉันต้องการเจอผู้ปกครองของเธอพรุ่งนี้
โอ้ยไม่นะ
โอเคอารีนาตาเธอแล้ว
ครูให้เวลาหนูไม่พออ่ะ
แต่เธอมีเวลามากพอสำหรับโทรศัพท์ของเธอ
โธ่เอ้ย
เจอเธอพรุ่งนี้
เย้
พร้อมผู้ปกครองของเธอ
อะไรกันล่ะเนี่ย
นั่งลงไมเคิล
แม่น่ะรู้ข่าวจากครูเลยนะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่ดีของลูก
หนูน่ะทำเกรดไม่ดี
งั้นลูกจะถูกทำโทษ
เอามือถือมาเลยแม่จะไม่ให้เล่นอีกต่อไปแล้ว
โอ้ยโอเคค่ะ โอเคก็ได้ ขอโทษค่ะแม่
ขอโทษครับพ่อ
คุณลุงฮะคุณลุงฮะผมได้
เอาไง
A บวกอีกแล้วฮะ
เก่งมากคริสฉันทำงานหนักมากและฉันก็มีของขวัญให้เธอ
ขอบคุณครับคุณลุง
และอีกอันนี่ก็ของเธอด้วย
เย้ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณลุง
ด้วยความยินดีบาย
Test date.
โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ยนี่คริสขอยืมหน่อยนะได้ดิโอ้ขอบใจมากเลยนะที่แบ่งอะไม่เป็นไร
เจ๋ง
จะขอยืมสมุดของนายหน่อยได้ได้สิได้อยู่แล้ว
อ๋อ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคแล้วเด็กๆสวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับ
เรามีการสอบ final หมดเวลา พวกเธอทำได้ดีมาก เก่งมากคริส ดีมาก
ของพวกนี้มันทำให้เราเสียสมาธิสุดๆ ใช่แล้ว อย่ามัวแต่เล่นเกมแล้วก็เล่นโทรศัพท์นะ ฮะโอ้ โอ้เย่ ฮะ โอ้ robot dog มันคืออะไรอ่ะ
เอ้าก็หนูอยากได้หมาแม่ก็หามาให้แล้วไง
แต่ว่าผมอยากได้หมาจริง
ไม่ต้องมีหมาจริงก็ได้นี่ไงแล้วมันเจ๋งกว่าอ่ะลองดู
ฮะ ถ้าอย่างนั้นก็เปิดเลยยิง โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจะไหมเลย
ลูกรักได้เวลากินข้าวแล้วเร็วเข้า เอาละเอาละนั่งเลยจ้านั่งเลยนะ
อร่อยจังฮะ โอ้ โอ้โหฉันรู้แล้วล่ะ หมาเนี่ยมันไม่กินไส้กรอกอ่ะ น่าหน่ะเด้ถ้าอย่างนั้นไปเล่นดีกว่านะ เย้ เย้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 ข้างนอกก็สวยอ่ะว้าวเย้ เจ้าหมาน้อยมาเร็ว เย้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  เฮ้ย วันนี้ฝนตกไปเร็วเข้าเร็ว ผมอยากได้หมาจริงอ่ะ ฮะ
เฮ้ยแกเป็นแค่หมาปลอมเนี่ยวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจอของดีเข้าให้แล้วไปก่อนนะเจ้าหมาน้อย <laughs> แกนี่มันไม่ได้เรื่องซะเลย
ว้าวตู้เซฟผมนี่นายไม่ทำหน้าที่หมาเลยอ่ะ เฮ้ยตายสิผมอยากได้หมาของจริงนี่มาเล่นลูกบอลกันไหมได้เลย ฮะหมาหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่เห็นจะเล่นเลยฮะผมอยากจะได้หมาของจริงอ่ะ หมาของจริงแบบไม่มีวันหมดอ่ะเจ้าเนี่ยไม่กินอะไรอร่อยอร่อยไม่เล่นลูกบอลแล้วก็ไม่ทำหน้าที่หมา แม่ฮะผมอยากได้หมาของจริงอ่ะ
ใช่แล้วหมาเนี่ยมันกากมากเลย
เลยหมาของจริงมาให้พวกเรานะ
เอ้ยหยุด แม่รู้แล้ว ฉันอยากจะเปลี่ยนนะใช่แล้วของปลอมเป็นของจริงโอเคขอบใจ อ่ะเอาไปคืนเขา
ว้าวหมา มาแล้ว เย้ ไปเล่นกันดีกว่าว้าว นี่เจ้าหมาน้อย เจ้าหมาน้อยมานี่แล้ว เฮ้ยเอามานี่นะ ว้าวตามมาดิ เย้ เจ้าหมาน้อยมานี่เร็ว เจ้าหมาน้อย
เด็กๆจ้าถ้าอยากจะมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีนะ
คุณลุงฮะไอติมไม่มีแล้วครับ
อย่าเศร้าไปนายอยากมีการผจญภัยแสนหวานและเย็นไหมล่ะ
เย้
งั้นไปกัน
ไปเร็วเข้า
โอ้ดูสิไปกันเถอะ
ไปกันเลย
ว้าว
นี่มันสวรรค์หรือเปล่า
มันก็แค่ร้านไอติม
ผมอยากจะไปก่อนฮะ
มีรถมากมาย นายอยากไปทัศนศึกษาไหม ไปกันเถอะไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามีของเยอะเลยนะคะ ขนมสายไหม ท็อปปิ้งมีเยอะเลยนะ เลมอนเนด มิลค์เชคก็มีนะจ๊ะ
โอเคพวกใครก่อนดีปล่อยยิงชุบไหม
โอเคครับเอายิงชุบ
มาสิ
เย้ผมชนะฮะ
ไปกันเถอะ
คือผมอยากได้มิลค์เชคครับ
ได้เลยจ้ะ แต่ว่าอยากจะทำเองหรือเปล่าล่ะ
อยากครับ ทำแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องปั่นฮะ โอ้ ทีนี้ก็ตาฉันนะ ดูสิมัชเมลโล่ใหญ่มากเลย เสร็จแล้วฮะ เย้ อร่อยจุงเบยใช่
หนูอยากจะกินอะไรจ๊ะ
ผมไม่รู้ฮะ
เรามีทุกอย่างเลยนะ
ผมอยากกินพิซซ่าฮะ
โอ้พิซซ่าได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะผสมนี่ก่อนนะ นี่ไงจ๊ะ
โอ้ โอ้สีชมพู ใหญ่จุงเบย ว้าวมาตกแต่งขนมสายไหมกันเย้ ใส่กัมมี่แบร์ แล้วก็ใส่ไอติม ฉันมีรสสตรอเบอรี่ก็มีรสหมาฝรั่ง ใหญ่อะ ทีนี้พิซซ่าของเราก็พร้อมแล้วฮะ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะฉันชอบรสบลูเบอร์รี่แล้วก็องุ่น
เด็กๆน่าจะพอแล้วนะมาทำอะไรให้ลุงกันเถอะ
โอเคครับ โอเคฮะ
ไปกันเถอะ มันเลือกยากนะ ลุงรู้แล้วลุงจะเอาแต่ละอัน
โอเคเลยครับ
ลุงจะเอารสสตรอเบอรี่
คุณลุงฮะได้แล้วฮะ
โอ้คริสขอบคุณนะ อ๋อ
ชอบไหมฮะคุณลุง
ชอบมันแบบ อร่อย
ขอบคุณนะคะที่พาเรามาที่นี่สนุกจัง
ด้วยความยินดีเด็กๆไม่
คุณลุงฮะผมขอกินหน่อย เฮ้ยมานี่นะ